ต้มหมี่เกาหลี ต้มเส้นฮ้อน เฝอมีข้าวเปียก ต้มหมี่มาม่า คั่วผักใส่ไก่ใส่หมูครับ มีตำบักหุ่งข้าวผัดข้าวเจ้า กาแฟฮ้อนกาแฟเย็นพี่น้องเอ้ยลองสั่งข้าวผัดกับตำบักหุ่งกินนะ โอ้ครับบรรยากาศวิวธรรมชาติครับ เป็นร้านอาหารเป็นร้านกินข้าวระหว่างทางจากตัว Vang Vieng มายังบุรกูล3พี่น้องเอ้ยอันนี้ขายจานอะไรเอ้ย จานหนึ่งนะ
20,000 กีบ
20,000 กีบ80 บาทเนาะมาลองซิมข้าวผัดเมืองลาวอยู่ Vang Vieng นะนี่ ข้าวผัดบุรกูลเนาะบุรกูล3เนาะ
บ่แม่นได <laughs> บุรุกุลสามเป็นพุ้น
ว่าเรียกว่าบุรกูล3
ทางนี้ก็บ่กินหยัง
แม่น กินตำหุ่งใส่กระปูสดๆเลยพี่น้องเอ้ยกระปูดิบนะ
เหรอ ได้บ่
ตำหุ่งเมือง Vang Vieng พี่น้องเอ้ย โอ้หอมขนาด
ไป
เป็นตาแซ่บเนาะ
บ่ค่อยปานใด
ฮะ <laughs> เอาเลยแซ่บแล้ว ตำหุ่งนัวขนาด
ตำหุ่งกับคน
หือ
กับคน
อืม
ข้าวผัดใส่หมูใส่ไข่แล้วก็ใส่แครอทพี่น้องครับ กับปูนาแบบสดๆเลยได้นี่ไม่ได้กับปูดองได้ ตำหุ่งนี่ครับมันมีรสชาติของปลาแดกครับกับปูแล้วก็กะปิเนี่ยปนกันครับหอมอำลำเลยพี่น้องเลยคักขนาด น้ำตกแก่งยุย เมืองวังเวียงแขวงเวียงจันทน์สปป.ลาวปิ้งเจียนี่เนาะ
เจีย
ปิ้งเจียปิ้งอะไรนี่
ปิ้ง10,000
10,000ซิมกันนะไม้หนึ่ง ปิ้งเจียไม้ละ10,000 กีบ แซ่บขนาด
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ ปิ้งยังปิ้งกระหอกหน่อยเนาะ
ปิ้งกระหอก
ปิ้งกระหอกไปน้องนี่ แซ่บไปนี่ ปิ้งเจียหลายคักนี่ ปิ้งเจียขนาดนี้ หลายขนาด บรรยากาศทางขึ้นไปน้ำตกแก่งยุย เมืองวังเวียงแขวงเวียงจันทน์สปป.ลาวเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินั่งขึ้นไปไกลปะ
บ่ไกลปานใด
ประมาณจักนาทีฮะ
15 นาทีก็ฮอด5 นาที
เก่งเนาะย่างขึ้นไปฮอดเนาะ ย่างขึ้นไป15 นาทีเป็นว่านะ นี่ครับครัวสะพานทำด้วยไม้ครับ Vang Vieng สวรรค์เมืองลาว บรรยากาศนักท่องเที่ยวพากันมาเที่ยวน้ำตกในช่วงหน้าฝนครับนี่ โอ้มีต้นเฟิร์นครับพี่น้องครับนี่ บ่อนใดที่มีต้นเฟิร์นแสดงว่าวันนั้นมีความอุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ยนี่ ใบเฟิร์นนะนี่ ต้นเฟิร์นพี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศทางใต้ของน้ำตกพี่น้องนี่จุดชมวิวอยู่ข้างบนหมดแล้วนี่ เขาสามารถลงในน้ำได้ครับเพราะว่าน้ำบ่ลึกกันนะนี่ โอ้น้องครับลมแห้งขนาด บรรยากาศน้ำตกแก่งยุยพี่น้องเลย สวยงามมากครับพี่น้องครับ บรรยากาศภาษาฝรั่งมาเล่นน้ำพี่น้องเลยเพิ่นลงไปถ่ายรูปกันนะ มาที่บรรยากาศในช่วงหน้าฝนที่ Vang Vieng ครับพี่น้องท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ขึ้นชื่อของพี่น้องชาวลาวนะ ความงามของธรรมชาติที่ Vang Vieng พี่น้องครับนี่ ไหลลงมาเป็นสั้นๆพี่น้องเอ้ย นะ อากาศข้างบนเย็นสบายๆเลยพี่น้องเอ้ย วิวบรรยากาศน้ำตกแก่งยุยเมืองวังเวียงพี่น้องครับอยู่ห่างจากตัววังเวียงประมาณ7 กิโลเมตรขี่มอเตอร์ไซค์เลาะมาเที่ยวค่าเข้าชมน้ำตกนี่คนละ10,000 กีบพี่น้องครับสวยงามมากพี่น้องครับหน้าฝนมาเที่ยววังเวียงพี่น้องเอ้ย พี่น้องเมืองวังเวียงหาปลาพี่น้องครับนี่ ได้บ่ได้บ่
ได้ โอ้ยังไร
มีปลาบ่มีปลาบ่ได้มากี่หินเนาะ
เออมาที
ได้มากี่หิน
โอ้ยแม่ใหญ่มากนำเย็นนี่ละ
บรรยากาศวิธีท้องถิ่นของชาววังเวียงครับหาปลานะปลาพันธุ์ถือว่านะ
อันนี้เหรออันนี้ โอ้อะไรได้นี่
ฮะ
ปลาชมยาว
ปลาชบยาวไว้เนาะ
เออ
โอ้คักคักคักโอ้ได้สองตัวแม่ปลาไหม คักคักบรรยากาศนี่
บ่มีเงินไปหาเธอนี่กิน
ผมมีเงินหาปลากินเนาะ
ไปหาเอาเอง
โอ้ครับ บรรยากาศก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ การหาอยู่หากินนะปลานี่มันซอกอยู่ในหินเนาะ กวาดหินใส่เนาะโอ้ได้แล้วแม่นี่
อย่างเหรอ
โอ้ไปจ้อย <laughs> เป็นโทษแล้วบางทีปลามันไปนะ
เป็นโทษแล้วเป็นคนแม่แล้ว
<laughs> เป็นโทษแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ปลาหลาดแม่นี่ไหม โอ้พี่น้องปลานี่
ปลา
ปลาลาดอันนี้ปลาพันบ่นี่
ปลาพัน
ปลาพัน
นี่ถวย อันนี้
งัดหินออกมาแล้วก็ให้ปลาไหลเข้าในสวิงกันนะครับ
ปลาที่นี่นะนี่
ปลาน้อยเนาะเดี๋ยวปลาน้อยเอาไปยังกินไปมกบ่
เออ
บรรยากาศครับนี่ หาอยู่หากินตามห้วยตามหนองครับ
ไหลไหล ไหลอ่ะเอ็มที่ไหลอ่ะ
เออไหล
นั่น
โอ้ปลาไหม
โอ้
ปลายังฮะ
ปลาพัน
ปลาพันเนาะ
เออ